ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Ace แหล่งรวมข้อมูลรถยนต์รุ่นใหม่รีวิวสุดลึกและทุกความเคลื่อนไหวในวงการยานยนต์ ที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าคุณรักรถเหมือนเราอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของตำนานจากอิตาลี กับรถยนต์คอมแพคระดับตำนานที่เคยสร้างชื่อในยุค เจ็ดสิบ เอส และ แปดสิบ เอส และวันนี้มันกลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่ในชื่อว่า สองพันยี่สิบห้า Nuova หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด Sport รถรุ่นเล็กที่เต็มไปด้วยความคลาสสิก ผสมผสานกับเทคโนโลยีทันสมัยและดีไซน์สปอร์ตสุดเฉียบ เฟียตได้ตัดสินใจคืนชีพชื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ขึ้นมาอีกครั้งด้วยความเข้าใจว่าผู้บริโภคในยุคนี้ไม่ได้ต้องการแค่รถที่ขับดีหรือประหยัดน้ำมันเท่านั้น แต่ยังต้องการดีไซน์ที่โดดเด่น และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวซึ่ง Nuova หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด Sport ก็ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์นั้นอย่างลงตัว ด้านดีไซน์ภายนอกของ Nuova หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด Sport ปี สองพันยี่สิบห้า ต้องบอกเลยว่าเป็นการผสมผสานความเรโทรและความโมเดิร์นได้อย่างน่าสนใจ ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าทรงกลมแบบเลดเต็มระบบล้อมกรอบด้วยเส้นโครเมียมที่ดูคลาสสิก สื่อถึงเอกลักษณ์ของเฟียตยุคก่อนส่วนกระจังหน้าเป็นลายแนวนอนที่ดูเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความหรูหรา เส้นสายของตัวรถได้รับแรงบันดาลใจจากเฟียตหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ดั้งเดิมแต่ถูกยกระดับให้ทันสมัยมากขึ้น เส้นคิ้วข้างประตูที่พาดยาวจากหน้ารถถึงท้ายรถ ช่วยเน้นความสปอร์ตได้เป็นอย่างดี ซุ้มล้อถูกออกแบบให้ดูโค้งมนเล็กน้อย เพื่อสื่อถึงความคลาสสิกแต่ใช้วัสดุทันสมัยเช่นพลาสติกผสมไฟเบอร์เพื่อให้น้ำหนักเบา ท้ายรถก็ไม่แพ้กันมาพร้อมกับไฟท้ายทรงสี่เหลี่ยมโค้งมนแบบเลดและกันชนท้ายสีดำด้านที่เพิ่มความสปอร์ตขึ้นอย่างชัดเจน โลโก้เฟียตแบบใหม่ถูกวางตรงกลางพร้อมชื่อรุ่น Nuova หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด Sport อย่างเด่นชัด สำหรับมิติตัวถัง Nuova หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด Sport ปี สองพันยี่สิบห้า มีความยาวประมาณ สามจุดเก้า เมตร กว้าง หนึ่งจุดเจ็ด เมตร และสูง หนึ่งจุดห้า เมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า เมตร ถือว่าเป็นรถขนาดเล็กที่คล่องตัว เหมาะกับการขับขี่ในเมืองเป็นอย่างยิ่ง น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลกรัมเท่านั้น เปิดประตูเข้ามาภายในคุณจะพบกับห้องโดยสารที่ผสมผสานความคลาสสิกกับความทันสมัยอย่างลงตัว คอนโซลหน้าถูกออกแบบให้เรียบง่าย ใช้วัสดุซอฟต์ทัชเป็นหลักหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบ นิ้วถูกวางไว้ตรงกลางสามารถรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ครบครันระบบควบคุมผ่านหน้าจอสัมผัสลื่นไหล และยังมีปุ่มฟังก์ชันแบบหมุนในสไตล์เรโทรติดตั้งไว้ข้างใต้หน้าจอ พวงมาลัยสามก้านแบบสปอร์ตหุ้มหนังเดินด้ายแดงพร้อมโลโก้เฟียตตรงกลางเบาะนั่งทรงสปอร์ตหุ้มหนังอัลกันตารามีการเสริมพนักพิงข้างเพื่อรองรับการขับขี่แบบสปอร์ตและปรับไฟฟ้าได้ทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสารด้านหน้า ในรุ่นสปอร์ตยังมาพร้อมแป้นเหยียบอลูมิเนียม และแผงประตูแบบพรีเมียมที่เพิ่มลุคหรูหราเข้าไปอีกระดับ มาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มระบบ ขนาด เจ็ด นิ้วปรับเปลี่ยนหน้าจอได้ตามโหมดการขับขี่ และสามารถแสดงข้อมูลการขับขี่ได้ครบถ้วน ในด้านขุมพลัง Nuova หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด Sport ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบชาร์จให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าแรงบิด สองร้อยสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ Dual Clutch เจ็ด สปีดขับเคลื่อนล้อหน้าอัตราเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ภายในประมาณ เก้า วินาทีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง แม้จะไม่ใช่รถสปอร์ตที่แรงระดับซูเปอร์คาร์ แต่ความคล่องตัวและน้ำหนักเบาทำให้การขับขี่สนุกสนานกว่าที่คิด ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut หลังเป็น torsion beam ปรับเซตมาให้ขับนุ่มในเมืองและยังเกาะถนนพอสมควรเมื่อเข้าโค้งแรงๆ เรื่องระบบความปลอดภัย Nuova หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด Sport ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบเตือนจุดอับสายตารวมถึงกล้องมองรอบคันและระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และที่สำคัญยังมีระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบควบคุมความเร็วแปรผัน Adaptive Cruise Control ซึ่งไม่ค่อยพบในรถกลุ่มคอมแพคไซส์นี้ ในแง่ขององค์การใช้งานจริงรถรุ่นนี้มีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายอยู่ที่ประมาณ สามร้อย ลิตร เมื่อพับเบาะหลังสามารถเพิ่มได้ถึง เก้าร้อย ลิตร ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดี ไม่ว่าจะเป็นการขับไปทำงานหรือเดินทางท่องเที่ยวในวันหยุดสุดสัปดาห์ เฟียตยังใส่ใจในเรื่องการประหยัดพลังงาน โดยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบของ Nuova หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด Sport มีอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดพอสมควรสำหรับรถเบนซินในยุคนี้ และมาถึงไฮไลท์สำคัญที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ ราคาของเจ้า Nuova หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด Sport ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งในตลาดยุโรปเปิดราคามาเริ่มต้นที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน ยูโร หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ แปดแสนหกหมื่น บาท และถ้าเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย คาดว่าราคาจะอยู่ในช่วงประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทขึ้นอยู่กับภาษีนำเข้าและออปชั่นที่ติดตั้งเพิ่มเติม สำหรับใครที่กำลังมองหารถคอมแพคสไตล์ยุโรป ที่มีดีไซน์โดดเด่นขับสนุกและแตกต่างจากรถญี่ปุ่นทั่วไป Nuova หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด Sport ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่ที่ชอบความแตกต่าง หรือสายเรโทรที่หลงรักความคลาสสิก ก็ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้มีเสน่ห์ไม่แพ้ใคร และแน่นอนว่าการที่เฟียตนำชื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กลับมาใช้อีกครั้งก็ถือเป็นการย้ำชัดว่าพวกเขาให้ความสำคัญกับรากฐานของตัวเอง ขณะเดียวกันก็พร้อมที่จะก้าวไปสู่อนาคตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Ace ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำเสนอให้คุณทุกสัปดาห์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ